สวัสดีครับ ST Racing Channel วันนี้เรามากันที่ อะไรวะ
ก็ชาริโอ
ก็อตชาริโอ วันนี้เขามีอะไรวันนี้เขามี ปาร์ตี้ดีเจนะครับล็อกโกโก้ โลโก้ ล็อกโคคุย
โดนไม่โดนอยู่
แล้ว โลโก้นั่นแหละดีแล้ว วันนี้ก็22 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ สมาชิกที่มาก็นี่แหละเนี่ยจอดอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีรถ เนี่ยครับก็มีไม่กี่คันอ่ะวันเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 7 คันเอง8 คัน 7 8 คัน ก็ มาทำอะไรกันก็ รอดูก่อนนะครับแต่วันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะบอกไว้ก่อน ใครที่ผมไปทำอะไรไว้อะบอกไว้ก่อน เมาไม่ขับนะครับเมาไม่ขับวันนี้แต่ว่า200เนี่ย เบียร์ไม่อั้น แต่ว่าเมาไม่ขับ
จริง
200ไม่อั้นแต่เมาไม่ขับแค่นั้นแหละ ก็มีผู้ชื่นชอบรถแล้วก็ถ่ายรูปได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ่ายรูปอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า โทรศัพท์เข้า <laughs> เดี๋ยวเรา
มึงยังไม่ถ่ายเหรอวะถ่ายแล้ว หน้าเข้ามาใกล้จะเห็นที่อะไรไหมล่ะ
ขอแนะนำเลยครับวันนี้ เป็น meeting ครั้งแรกของ ทางด้าน Honda ตัวใหม่เลยHonda Forza นะครับผม นี่ครับ คันนี้นะครับ Forza คล้ายๆคล้ายๆกับแฟซ่าน้ำยาสระผมพี่ คล้ายๆกับแฟซ่าน้ำยาสระผมอ่ะ Forza 300นะครับตัวใหม่เลยตัวนี้ครับ ฮะ250อ่ะพี่ อ้าวผิดพี่ผิด อันนู้นน่ะไอ้คันนู้นน่ะ250แต่คันเนี้ย300
อยู่ตรงกลางห้างขาว ตรงนี้ละตรงนี้
เจอกัน meeting ครั้งหน้านะครับผม จะวันไหนไม่รู้ แต่วันนี้ SP Racing Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟัน
อยู่ตรงกลางห้างขาว ตรงนี้ละตรงนี้
เจอกัน meeting ครั้งหน้านะครับผม จะวันไหนไม่รู้ แต่วันนี้ SP Racing Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟัน
ถ่ายให้